สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกันอีกแล้วนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ ดูสิ วันนี้ท้องฟ้าโปร่งใสมากๆเลยค่ะ แดดถึงมาแรงขนาดนี้ พอดีออกมานั่งเล่นอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ที่หน้าบ้านนะคะ แอบเห็นกระถางใบเก่าที่ชำรุดแล้ว ยังไม่ทันได้ทิ้งเลย เอาเข้าไปทำประโยชน์อะไรดีไหมคะ ถ้ามีไอเดียดีๆ คงจะน่ารักพอสมควรเลยเนาะ เราไปหาไอเดียกันดีกว่าค่ะ มีกระถางเก่าๆแล้วเราก็ต้องตามหาต้นไม้ เพื่อที่จะเอาเขาไปประดับให้กระถางมีชีวิตชีวาขึ้นเนาะ ดีเลยค่ะ มีต้นคุณนายตื่นสายอยู่พอดีเลย เชื่อว่าทุกคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีแล้วนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาทำความรู้จักกับต้นคุณนายตื่นสายหรือแพรเซี่ยงไฮ้ก่อนนะคะ จัดเป็นไม้ดอกประดับประเภทเลื้อยค่ะ มีหลายพันธุ์หลายสี มีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศบราซิลนะคะ นิยมปลูกประดับดอกค่ะ หรือปูพื้นคลุมดินได้นะคะ จะให้ดอกสีสันสดใสสวยงาม และดอกมีหลากสีมากเลยค่ะ ลำต้นเขาก็จะกลม ขนาดเล็ก สีเขียวเข้ม ปนแดงนะคะ หรือจะเป็นสีน้ำตาล เป็นพืชอวบน้ำ ทอดเลื้อยไปตามผิวดินค่ะ ดอกของเขาจะออกดอกที่ปลายยอดต่อ1ดอกนะคะ จะมีสีสันสวยงาม มีหลายสี ชมพู ขาว เหลือง อื่นๆ แบบผสมก็มีนะคะ ดอกจะชั้นเดียว หรือออกซ้อนกันก็มีให้เห็นกันทั่วไปนะคะ ส่วนใบของเขาก็จะมีประเภท ใบเล็ก เรียวแคบ หรือจะเป็นรูปไข่ ใบกว้าง ปลายใบมนนะคะ เขาจะชอบดินร่วนซุยปนทรายค่ะ ทนแล้งได้ดี ชอบแดด ชอบน้ำนะคะ เป็นไม้ประดับที่อยู่ในกระถางก็ได้ จัดลงสวนก็ดีนะคะ ดอกของเขาเมื่อได้รับแสงแดด ดอกจะบานค่ะ ถึงเป็นที่มาของชื่อคุณนายตื่นสายไงคะ ค่อนข้างจะเล่นตัวมากเลยนะเนี่ย คุณนายทำอะไรไม่เป็นเลย ตื่นก็สาย จริงไหมจริงไหม <laughs> ดอกเขาจะหุบเมื่ออยู่ในร่มนะคะ นี่เขาก็อยู่ในกระถางใบเก่า เขาก็ลองไปจัดอยู่ในกระถาง ที่เราเตรียมไว้ เกือบที่จะเอาทิ้งแล้วนะคะ ดูสิว่าเขาจะดูดีขึ้นมาได้ไหม ไปทำกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน ได้จัดกระถางไว้แบบสวยงามแล้วนะคะ แล้วก็เตรียมดินให้เขาเรียบร้อยแล้วค่ะ เอาส่วนที่เขาชำรุดคว่ำลงนะคะ จัดเขาไว้ในลักษณะเหมือนกระถางคว่ำลงนะคะ หรือตะแคงนะคะ แล้วก็เอาส่วนที่เขายังสวยงามอยู่โชว์ขึ้นข้างบนแบบนี้เลยนะคะ เห็นแค่นี้แล้วก็ดูเหมือนจะเป็นไอเดียที่เก๋ไก๋น่ารักเลยนะคะ นี่ค่ะ เวลามองด้านข้างเขาก็จะเหมือนเป็นกระถางที่นอนตะแคงอยู่นะคะ ว้าว ไอเดียใครเนี่ย น่ารักกิ๊บเก๋ ดินแล้วก็เตรียมดินใหม่ให้เขา หลังจากนี้เราก็เอาต้นคุณนายตื่นสาย ลงไปปลูกอยู่ในสวนหย่อมน้อยๆนี้ดีกว่าเนาะนี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ทำเองเลยนะคะ ได้สวนหย่อมใหม่ น่ารักกิ๊บเก๋ โอเคไหมคะ แบบนี้ เชื่อว่าทุกคนก็ทำกันได้นะคะ ทุกคนลองทำดูนะคะ ทำแค่นี้ก็เหนื่อยไม่เบาเหมือนกัน แต่ก็รู้สึก ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ ได้ออกกำลังกายไปในตัวนะคะ ได้เห็นผลงานของตัวเอง น่ารักนะคะ นี่ไง พอจัดสวนหย่อมเสร็จ สวนเราสวยใช่ไหม ถึงมีแขกมาเยือนแล้วเนี่ย หลงไหลในสวนในฝีมือเราใช่ไหม เราก็ทำเล่นๆของเรานี่แหละ เจ้ากิ้งกือน้อยเอ๋ย ทุกคนอย่าลืมนะคะ ฝากเป็นไอเดียกิ๊บเก๋ ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าผลงานจะออกมาแบบปังสุดๆไหม แต่ทำในวันนี้ก็รู้สึกว่า เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆที่ได้เอาของเก่าๆ มาสร้างสรรค์จรรโลงออกมาในรูปแบบร่วมสมัย ทุกคนลองทำดูนะคะ ขอฝากคลิปดีๆ คลิปเก๋ๆตรงนี้ ไว้ให้ทุกคนได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ และได้อยู่กับสวนกับต้นไม้ที่เรารักเราชอบนะคะ ฝากความน่ารักนี้ไว้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ